กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับช่อง S E V E N นะครับผมวันนี้ ผมมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม ก็เป็นเกม ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วเนาะว่าผมอาจจะ จากรีวิวกิจกรรมแล้วทีเนี้ยมันมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะผมแต่ผมไม่ได้ดาวน์โหลดไปไง มันก็เลยไม่มีอะไรบอกครับผมแต่คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวกิจกรรมหรือประกาศอะไรทั้งนั้นนะผมผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม มาแล้วก็บอกด้วยว่าผมมีตัวละครอะไรบ้างครับผม เนี่ยผมก็ประมาณนี้ดูให้ดีๆเลยครับผมเนี่ยมีแค่ประมาณนี้เอง พูดจริงไม่ได้เยอะด้วยเนี่ยปรับไม่เยอะด้วยซ้ำ เอ๊ะแต่ว่าตัวที่เหลือมันให้เล่นฟรีนะผม สวย อีกแค่ร้อยบาทโอเค จะเล่นแรงครับผมผมไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะ เนี่ยผมมันก็จะแหลกแหลกเน็ตปิงไงเออก็เพราะว่า มันคาตลอดเนี่ยผมผมไม่น่าไปลบเลย เช็คแล้วผมเพื่อแก้เน็ต เน็ตดีครับผมแล้วก็รีบกดดิ ตั้งค่าตามผมได้นะครับผมผมตั้งไปประมาณนี้นะการควบคุม ประมาณนี้นะผม ผมเล่นแรงนะครับผมมา แล้วก็มาเล่นกันเลยนะผม ใครอยากเล่นกับผมก็เล่นได้ก็เล่นได้นะครับผม เสียงเกมดังหน่อยขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ฝีมือผมอาจจะเล่นกากๆไก่ๆนะครับผมเพราะว่าฝีมือตกไงเออ อ้าวมันเรียกแหวนก่อนผมอีก เอาสรุปจะฟาร์มกี่ตัวกันเนี่ย บัตเตอร์ไฟเลนบนเนี่ยไม่ใช่บัตเตอร์ไฟเลนนี้นะ โอ้โหป่าเต็มเลยอือหือไม่เล่นหรอกแบบเนี้ย โอ้โห สานี้ก็ไม่ได้เล่นอีกกันเลยเหรอ ซานี้ไม่ได้เล่นเอ้ยอีเซลฟิตนี่เออเซลฟิตเนี่ย ฟาร์มหมดตี้เลยไหมล่ะฟาร์มหมดตี้เลยไหมล่ะ ฟาร์มหมดที่เลยไหม เล่นดีๆครับผมเล่นดีๆเล่นดีๆ โอ้ยเลือกเซตผิด อืมโอ้โหลิปโป้นาคอส ไวโอเลต อ่าเดลเซียนกับตัวกลางอะไรไปเนี่ย เพนน่าเหรอจำชื่อไม่ได้อะ ทางผมเนี่ยโอ้โหเฮ้ย skin วี เอส ไม่มี skin ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง แป๊บนึงนะผมหนาว โอเคครับมา มันถึงเวลาผมที่ผมต้องปฏิวัติแล้วนะ เจ๊เกมดังหน่อยไปไหมขอไปด้วยนะครับ โอ้มีแต่เซตฟาร์มทั้งหมดเลยผมเนี่ย อืม ผมปรับภาพกราฟิกปานกลางนะครับผมแล้วนี่จุดแดงมันจะมาทำอะไรไปเนี่ย เอ้ยอะไรวะ อะไรวะ โอ้ ลิปโปโอ้ยเครื่องแหลกขออภัยด้วยนะครับ ชิบหายชิบหายมันแรงกว่าผมอีกโอ้ยมันมีรูน ถอยก่อนละจ้าไม่อยู่เลี้ยว เดี๋ยวเก็บเวลในป้อมก่อนนะครับ แม่งฟาร์มก็เยอะเกินว่าแม่ง ไม่เป็นไรผมเวทปากก็ได้ปะ เวทปากก็คือ ทำให้ป่ามันอ้าวนาคอสมาชิบหายแล้วมันหรอมันมันเร็วด้วยไง ตัวผมเป็นแค่ fighter ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เร็วอะไรมาก จะจะไม่เร็วเท่านาคอสนาคอสจะเร็วกว่าผมอีก ยกมาดิช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน คิดว่าแช่แข็งได้เหรอ อืมโอ้ยนิดเดียว มันหนี อ้าวผมก็ไม่ได้คิวเลยเอานาคอสมาเตียวเซียนไม่กลับป้อมด้วยโอ้โห ไม่ใช่ทางผมนะทางศัตรู ท่าสองดูดเลือดโอเค ฟาร์มมันหมดเลยสัตว์ โอ้ฟาร์มสามตัว ผมตั้งใจเล่นอยู่นะแต่ว่าแม่งผมไม่มีตัวอะไรจะเล่นยังไงแต่ละตัวผมเนี่ยก็ไม่ถนัดนะผม อย่างเช่นมาหลอดมาหลอดทำมันถนัดไหมถนัดนะผมถนัด มาหลอดรหัสเก่าผมอยู่อันดับ อันดับห้าของเซิร์ฟผมแต่ว่าได้เสียดายรหัสนั้นจำไม่ได้ก็เลยต้องเสียไปผม
Follow me, and we will prevail.
อุ้ยดีหน่อยที่ฆ่าลิปโป้ได้แต่นาคอสมาขัดขวาง นาคอสน่ะตัวบางมากก็จริงแต่ว่ามันจะอันนั้นน่ะมัน ข้อเสียมันคือตัวบางมากทำให้ตีง่ายแต่ข้อดีของมันคือมันว่องไวผมมือแบบถ้าจะหนีคือแบบว่าถ้าจะหนีใครปุ๊บมันเร็วมากเลยอะ คือแบบจนบางคนส stun ไม่ทันแบบลิงแบบเนี้ยเสีย ulti ฟรีๆแล้วก็มีตอนผมดวลกับเพื่อนน่ะเพื่อนผมคือแบบโอ้โหหลบเก่งมากเลยนาคอสอะไรวะหลบโคตรเก่งเลยพอผมเล่นไปมันสักพักกับมันแบบเพื่อนผมสักพักเนี่ยโอ้โหนาคอสเนี่ยโอ้โหนาคอสคือแบบอือมันหลบเร็วมากอะนี่นี่ดูหน่อยเนี่ย นี่มานั่น หลบโคตรเก่งโอ้ยใจเย็นลิปโป้ ถอยกันถอยกัน ไอ้บางเมื่อกี้มันเร็วมากครับผม แต่ก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะเร็วแค่ระดับหนึ่ง ไม่มีใครไปเล่นบนช่วยหรอวะ โอ้ทางไม่มีแทงชิปหายแล้วมั้ยล่ะ เวทปลาไม่ต้องผมเวทปลา ลิปโป้ผมไม่ได้โง่ไง โอ้ยแทงไม่โดนอีก ลิปโป้ถ้าเปิด ulti ปุ๊บผมจะต้องหนีก่อนนะผม ถ้าไม่หนีอ่ะมันอาจดูดเลือดผมสูงได้นะ
I bring truth.
มาดิมาดิ มาดิมาดิ ชิบหายของก็ไม่มีไปสู้กับเขาเฉย ดูดเลือดก่อนแป๊บนึง ผมจะมาอีก อุ้ย อืม จะมาอีก กลับบ้านแป๊บนึง โอ้นาคอสหายเร็วมากเลยดูดูทรงมาจะใช้ skill กลางครับผม skill สองของมันคือ มันจะ ถ้าเรากด skill ไปข้างหน้ามันจะไปข้างหลังนะผมก็คือกระโดดกลับหลังครับผมนั่นไง มาแล้ว เหมือนมันเล่นนาคอสไม่เป็นอ่ะคนเนี้ย เหมือนแบบเหมือนมันเน้นแบบว่าตีปุ๊บแล้วมันก็หนีแบบเงี้ยครับผม มาดีมาดีแน่จริงออกมาดิวะ ไม่ได้กลัวด้วยนาคอสตัวบางๆอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลนกลางก็สวยเดียวครับ ผมว่าลิโป้ต้องเอาผมแน่เลย เอา
Down the false rulers.
ฮึบ ฮึบ นั่นมาพอดี มาดิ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  มันรู้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะว่าผมอยู่
They call it heresy. I
An enemy has been defeated.
โอ้ย
An ally has been defeated.
อืม ใจเย็นไอ้น้อง
An enemy has
ให้พี่ได้ของก่อนเดี๋ยวน้องรู้เลย นะ อันนี้เป็นโหมดแรงครับผมไม่ใช่โหมดธรรมดาด้วยซ้ำนะ สิบนาทีละ อืม ลำบากไงเพราะทางผมไม่มีแทงด้วยซ้ำอะ แทงทางมันน่าจะเป็นลิปโป้ผมลิปโป้มันมันเป็น fighter ไง fighter มันเป็นแทงได้ ผมก็เป็นเป็น fighter เหมือนกันแต่ fighter ผมตัวบางกว่ามันไงมันดูดเลือดแต่ผมไม่ได้ดูด
I bring truth.
Your tower has been destroyed.
โอ้ใจเย็นเพื่อนเกมมันชนะที่ป้อม ไปดักหน้ามันเลย อืมอืมอืม ลิปโป้ก็ดูเลือดไม่ทัน ไม่ใช่ก็อาจจะเสียอันตีอะครับผม ไม่ไม่ไม่ห้ามออกรถเกาะ ทางมันไม่มีแท้งด้วยซ้ำนี่ห้ามฟื้นฟูเอาไว้ตัดเลือดลิปโป้ผม
An ally has been defeated.
เอ้านาคอสมาไม่ได้กดโจมตี อือ เอ้าติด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  นาคอสคือมันเน้นเหมือนนาคอสทางมันมันเล่นไม่เป็นหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
And his name is John C.
อืมลัดคิว ทางมันน่าจะไม่กลัวผมแหละทางมันน่าจะรู้สึกแบบโอ้ แบบ อันนี้คือสมมุตินะ สมมติว่าอันนี้ไม่ได้สมมติหรอกส่วนตัวผมคิดนะคิดว่าทางมันน่าจะหัวร้อนพูดแบบว่าโอ้ตัวนี้โหดจังวะเพื่อนตีใกล้ตายแล้วตัวนี้มาลานมันมาฆ่าเฉย ทางมันอาจจะกลัวผมเลยไม่ก็อาจจะโกรธผมก็ได้นะเพราะว่าผม ฆ่ามันเยอะไง มังกรเอาไหมดีวะ ยังไม่มาวะ
Your team has destroyed a tower.
มา
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ออกตัวนี้ครับผม ลิปโป้มันตีแรงไงเวลาแบบ เวลาลิปโป้แบบว่ามันใช้ ulti อะผมมันก็จะแบบตีแรงขึ้นใช่ไหมล่ะก็ต้องออกทารอนนะผมไว้ตีแรงแข่งกับมัน ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยครับผมก็คือ เกราะไฟเอาไว้ยืนรับ damage กับลิปโป้ผม
Enemy has been defeated.
ตีป้อมเอ้าเขาเป็น bot หรือเปล่าหรือยังไง ทางมันน่าจะออกคนหนึ่งนะดูดิถ้าทางการเดินอะไรต่างๆมัน bot เลยครับ อืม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 โอตีไม่เข้าเลยไม่ได้ออกจอเกาะ แต่ว่าจอเกาะผมเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยผม ไม่ฟาร์มใช่ไหมได้ ถ้ามันเหมือนไม่มีตัวฟาร์มนะ เนี่ยนาคอสมาเนี่ยนาคอสเนี่ย เนี่ยป่ะ เฮ้ยเอ้ยตายนะตายนะเอ้ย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  ผมว่ามันเล่นไม่เป็นหรอกผมดูเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้ผมรู้รู้แล้วว่ามันมันเลื่อนไปข้างหน้ามันไม่ได้เลื่อนข้างหลังก็คือมันเลื่อนข้างหน้าไปหลังไง skill สองของของอ่ะทุย ขออภัยครับผม skill สองของนาคอสแต่ผมมัน มันแบบจากหน้าไปจาก จากข้างหน้าไปหลังจากหลังไปหน้าผมเป็นเลื่อน skill นะ เกมมันชนะที่ป้อม สรุปคนนี้เป็น bot ใช่ไหมเนี่ยดูดิ เฝ้าแต่ป้อมไม่ได้ไปไหนเลย หรือว่ามันเล่นไม่เป็นวะนั่นนาคอสมาแน่ อืมมันใช้ skill แน่นอนเลย ผมพูดจริงละมันเล่นไม่เป็น โอ๊ยโอ๊ย มาดิ
And his name is John C.
มาแล้วมาแล้วอืมอืมโอ้ยหายแล้วอ้าอืมช่วยด้วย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 เออขอบคุณ ไม่มีเกาะไฟผมยืนยืนรับ damage กันไม่ได้ โจมตีแล้วผมสั่งให้เพื่อนโจมตีเลย เอาเน็ตปิงเปล่าวะ
Cast down the false rulers.
ตีทำไมไม่ตีป้อม อุ้ย เออ สักที โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ